สวัสดีครับผมเชฟอ๊อฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ในช่วง Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ McCormick ขอต้อนรับช่วงซัมเมอร์กันด้วยเมนูไก่อบลมร้อนนรกครับ ผมเลือกใช้เครื่องเทศจาก McCormick ทั้งปาปริก้า cayenne pepper มาใช้ในการหมักเนื้อไก่ และใช้โรสแมรี่มาช่วยเพิ่มความหอมหวาน ใช้น้อยเพิ่มรสชาติคุ้มค่าความอร่อย แถมแพ็กเกจใหม่มาในรูปแบบฝาเปิด Snap Tight Lid ช่วยรักษารสชาติ และความสดใหม่ของเครื่องเทศได้อย่างดีเลยครับ เริ่มจากผัดซอสมะเขือเทศเข้มข้นกับน้ำมันมะกอก เติม garlic salt black pepper cayenne pepper ปาปริก้าพริกป่นและน้ำผึ้ง นำเนื้อไก่ลงไปคลุกให้เข้ากัน หั่นเลมอนเป็นแผ่นวางลงไป หมักใส่ถุงไว้ หนึ่ง ชั่วโมง ทำ Parmesan sweet corn โดยนำข้าวโพดไปผัดกับเนย คลุกกับมายองเนส แล้วปาดให้เรียบ โรยพาร์มาซานชีสเข้าอบด้วยไฟ สองร้อย องศา สิบ นาที นำไก่ที่หมักไว้ใส่หม้ออบลมร้อน หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา สิบ นาที นำออกมาพลิกแล้วอบต่ออีก สิบ นาที เสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับ เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ McCormick ติดครัวไว้ ก็สามารถหมักเนื้อไก่ออกมาให้อร่อยแบบนี้ เหมือนมีเชฟมืออาชีพมาทำให้ทานถึงที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก